ถามว่าพัดลมเดิมกับพัดลมไฟฟ้า มีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไรบ้าง
โอ้ยดีว่ะ
เฮ้ยเร็วว่ะ
ดีว่ะ
เฮ้ยเร็วว่ะเฮ้ยเร็วว่ะเร็วจริงว่ะเจ็ดศูนย์หนึ่งหกครับ
โอ้โห
เอาแล้ว โอ้ย
Seven point zero one.
สวัสดีครับผมโอ๊ตอู่ช่างขวัญครับ คลิปนี้มาตอบคำถามพี่คนนี้นะครับ พี่คนนี้ถามว่าพัดลมเดิมกับพัดลมไฟฟ้า มีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไรบ้างพัดลม ไฟฟ้าเนี่ยครับที่ รถซิ่งหรือวัยรุ่นเราเนี่ย นิยมติดตั้งกันนะ ติดตั้งกันประจำในรถซิ่งก็คือข้อดีของพัดลมไฟฟ้าเลยคือ ลดภาระของเครื่องยนต์ พัดลมไฟฟ้าเนี่ยทำให้เครื่องยนต์เบาขึ้นอัตราเร่งดีขึ้นอ่าเพราะว่าพัดลมเดิมโรงงานเนี่ยครับ จะไป หมุนตามรอบเครื่องยนต์หรือติดอยู่กับมูเล่หน้าเครื่องยนต์นะ มันหน่วงหรือมันเป็นภาระของเครื่องยนต์ถ้าตามภาษาช่างเรียกว่าเป็นภาระเครื่องยนต์แล้วกันครับ พอติดตั้งพัดลมไฟฟ้าเข้าไปมันไม่ได้ไปไปติดอยู่กับ การทำงานของเครื่องยนต์แล้ว ใช้วิธีการใช้แบตเตอรี่หรือใช้ไฟฟ้ามาสั่งงานให้มันหมุนแล้วครับก็เลยจะเป็นการลดภาระเครื่องยนต์ไปได้ระดับหนึ่งอ่าเพิ่มอัตราเร่งลดภาระเครื่องยนต์แต่มันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย พัดลมไฟฟ้าเนี่ยครับ ข้อเสียของ ของเขาก็คือ คนที่ตั้งไปแล้วครับหรือรถใครที่ใช้พัดลมไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ การดูแลรักษาเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มขึ้นอ่าการตรวจเช็คสภาพการดูแลรักษาหรือคนขับเนี่ย ก็ต้องคอยสังเกตความร้อนหรือ คอยสังเกตรถตัวเองครับขณะขับขี่หรืออะไรนะเพราะว่าเพราะว่าพัดลมไฟฟ้าเนี่ย มันมีโอกาส ที่จะไม่หมุนกลางทางไม่หมุนขณะที่เราขับ เวลาไหนก็ก็แล้วแต่ที่ ที่มันจะไม่หมุนนะครับเพราะว่ามันไม่หมุนได้ด้วยจากหลายสาเหตุก็คือ ตัวพัดลมเองอาจจะไม่หมุนเอง รีเลย์ไฟฟ้าที่สั่งงานของพัดลมอาจเสียกลางคันก็เป็นไปได้ อ่ะอันนี้คือข้อเสียของพัดลมไฟฟ้าแต่ข้อดีของพัดลมไฟฟ้าคือ ลดพลังเครื่องยนต์แล้วก็ เพิ่มอัตราเร่ง อ่าของของรถยนต์ได้ครับ พัดลมเดิมโรงงาน ใส่แล้ว ไม่มีโอกาสเสียกลางทางแต่ว่า อาจจะหนักเครื่องยนต์ในในรถวัยรุ่นนะได้นิดได้หน่อยก็รวมกันมาหนักเครื่องยนต์ไปใน ในบางจุดหรือบางจังหวะ ของการทำงานของหัวพัดลมที่จับอุณหภูมิอยู่นะครับพัดลมเดิมนะอ่า ก็ผมฝากไว้เท่านี้ครับฝากติดตามด้วยครับ